จินค่ะ
ค่ะ
ตั้งใจฟังนะ อ่ะ ตั้งใจดูหม่ามี้
ค่ะ
รู้ไหมคะ ว่าการกินขนมกินข้าวหลายคนอ่ะ มันสนุกมาก ซึ่งเวลาหนูหยิบขนมออกมาหรือหยิบข้าวออกมาหนูต้องรู้จักแบ่งปัน สมมติหนูไปโรงเรียนหนูหยิบนมออกมาปุ๊บหนูก็ถามเลย เพื่อนๆกินไหมคะยูแบ่งให้
อ่ะเพื่อนกินเกมนี้ด้วยเพื่อนเกมนี้ด้วย
ถูกต้อง แล้วถ้าหนูแบ่งขนมให้เพื่อนเพื่อนก็จะบอกว่า ขอบคุณค่ะยูยูเก่งมากค่ะขอบคุณนะคะ
ให้คุณครูด้วยไหม
ให้ด้วยค่ะ เก่งมาก
คุณครูกินไหม
กินค่ะอ่ะ สมมติยูยูเก็บก่อนแล้วยูหยิบขึ้นมายูบอกเพื่อนๆนะคุณครูกินด้วยไหมคะ อย่างนี้นะอ่ะหนึ่งสองสาม
คุณครูกินไหม
ยูเอาขนมมาเหรอเพื่อนกินด้วยได้ไหม
ใช่
เย้
แกะให้นะอันนี้คุณครูแกะให้นะครูแกะนั่นเป็นอ่ะ
เวลายูจะบอกให้คุณครูแกะ
เพื่อนเพื่อนแกะให้หน่อย
เราต้องพูดว่าไงคะ
เพื่อนแกะให้หน่อยค่ะ
เก่งมากบอกว่า
เพื่อนแกะให้หน่อยนะ
เพื่อนเพื่อนแกะให้หน่อยนะ เก่ง
แกะเป็นด้วย
อ่ะถ้าเพื่อนแกะให้เสร็จยูบอกว่าอะไร เราแกะให้เธอแล้วยูบอกว่า
แกะให้เธอแล้ว
ยูต้องทำยังไง ถ้าแกะให้ทำยังไง
เราแกะให้เธอแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ให้นะ
โอเค
อันยากินไหม
ขา
อันยากินไหม
ได้โอเค
นะเพื่อนเพื่อนกินเก่งมากเลย
ขอบคุณค่ะ เพื่อนกินเก่งมากเลยว่ะเปลี่ยนเปลือง <laughs> แล้วเธอชื่ออะไรหรอ